ในพิธีภาวนาปิดการประชุมเพื่อสันติภาพ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเรียกร้องทุกคนชำระล้างจิตใจเพื่อนำสันติภาพมาเติมเต็มโลก เย็นวันระลึกถึงแม่พระแห่งลูกประคำพฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในพิธีภาวนาปิดการประชุมนานาชาติเพื่อสันติภาพ ร่วมกับบรรดาผู้นำศาสนาต่างๆและผู้มีความเชื่ออื่นณโคลอสเซียมในกรุงโรม ทรงกระตุ้นทุกคนชำระล้างจิตใจให้ใสสะอาด เพื่อจะได้นำสันติภาพมาเติมเต็มให้กับโลกของเรา
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace di Dio nostro Padre, del Signore nostro Gesù Cristo, sia con tutti voi.
คณะนักบุญใจส์ได้จัดประชุมเพื่อ
Siano vinti ogni odio
สันติภาพเป็นเวลาสองวันในกรุงโรม
e ogni violenza, l'umanità sia guarita
ภายใต้หัวข้อโลกในอนาคต
dalla pandemia e l'intero creato possa vedere l'alba di un giorno nuovo
ผู้คนจะเป็นพี่น้องกัน โดย บรรดาผู้นำความเชื่อจากทั่วโลกจำนวนมากที่เข้าร่วมได้แก่ผู้นำจากศาสนาคริสต์
in Cristo Gesù nostro Signore.
อิสลาม ฮิบรู พุทธ เตนริเกียว ฮินดู และซิกซึ่งการประชุมนานาชาติเพื่อสันติภาพครั้งที่ สามสิบห้า นี้สิ้นสุดลงด้วยการภาวนาเพื่อสันติภาพที่โคลอสเซียม ซึ่งสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเข้าร่วมด้วย ผู้เข้าร่วมประชุมจากกว่าสี่สิบ
Il Signore sia con voi.
ประเทศทั่วโลกมาพบปะปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับวิธีที่จะเริ่มต้น
Dal Vangelo secondo Giovanni.
จิตวิญญาณแห่งอัสซีซี ซึ่งเป็นหนึ่งในการสร้างมิตรภาพและการสานเสวนาขึ้นใหม่อีกครั้ง
Il Paraclito, lo Spirito Santo che il Padre manderà nel mio nome,
โดยในสารวิ ดีทัศน์เปิดการประชุมเพื่อสันติภาพ
Lui vi insegnerà ogni cosa
มาร์โก อิมพาริอาโซ
e vi ricorderà tutto ciò che vi ho detto.
ประธานคณะนักบุญใจส์เรียกร้องให้ทุก คนอย่าได้เสียโอกาสจาก
Vi lascio la pace,
การแพร่ระบาดโควิด
vi do la mia pace,
สิบ เก้าเขา
non come la do il mondo, io la do a voi.
กล่าวว่า ขอให้มันกลับ กลายเป็นการเริ่ม
Non sia turbato il vostro cuore
ต้นใหม่ ที่ มิใช่จะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาแห่งความเลวร้ายที่มาแยกเราออกจากกัน
e non abbia timore.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงปิดการประชุมเพื่อสันติภาพด้วยพิธีอธิษฐานภาวนาณโคลอสเซียมในกรุงโรม ท่ามกลางผู้คนนับร้อยจากจารีตประเพณีทางความเชื่อต่างๆเข้าร่วม โดยก่อนช่วงเวลาที่ทุกคนจะสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยแด่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของทุกๆสงคราม สมเด็จพระสันตะปาปาทรงมอบคำปราศัยสำหรับพิธีปิดการประชุมดังกล่าวโดยทรงขอพระเจ้าทำจิตใจมนุษย์ให้ปราศจากซึ่งมลทินใดๆ ทรงเปิดคำปราศัยโดยทรงยกย่องผู้คนจำนวนมากที่เดินทางมายังกรุงโรมในสัปดาห์นี้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าการอธิษฐานภาวนาคือบ่อเกิดของพลังอันเงียบสงบ อันนำมาซึ่งความสงบสุขและปลดเปลื้องจิตใจที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง จากนั้นพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
Cari fratelli e sorelle,
งานนี้ซึ่งมี หัวข้อว่าผู้คนจะเป็นพี่น้องกันนั้น
saluto e ringrazio tutti voi, capi di chiese, autorità politiche, rappresentanti di grande religione mondiale.
จัดขึ้นโดยมีโคลอสเซียมเป็น ฉากหลังซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ที่
È bello essere qui insieme,
ผู้คนมาต่อสู้กันโดยใช้ชีวิตของตนเป็นเดิมพันเพื่อความ
portando nel cuore
บันเทิงของผู้คน
e nel cuore di Roma i volti delle persone di cui ci prendiamo cura.
เราเองก็ด้วย ที่สามารถจะกลับกลายเป็นผู้ชมความรุนแรงและ
Ed è importante soprattutto pregare e condividere in modo limpido, accorato,
สงครามได้ ที่พี่น้องต้องมาเข่นฆ่ากันเองราวกับว่ามัน
le preoccupazioni per il presente e l'avvenire del nostro mondo.
เป็นเกมโดยมีเรา เฝ้าชมอยู่ห่างๆชีวิตของผู้คนและเด็ก
In questi giorni tanti credenti sono convenuti,
เล็กๆไม่ใช่ของเล่น เราต้อง ไม่เป็นผู้ชมที่ทำตัวเฉยเมย
manifestando come la preghiera sia quella forza umile che dona pace e disarma i cuori dall'odio.
ในทางตรงกันข้าม เราต้องเห็น อกเห็นใจผู้ที่เขาก็มีความเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเรา
In vari incontri è stata espressa
มีแรงบันดาลใจ
anche la convinzione che occorre cambiare i rapporti tra i popoli e dei popoli con la terra.
มี การต่อสู้ดิ้นรน และมีความอ่อนแอเหมือนกัน กับเรา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องชายหญิงของเราส่งผลกระทบต่อเรา
Perché qui oggi insieme sogniamo popoli fratelli
แม้ว่าการยอมรับความจริงข้อนี้จะต้องใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมากก็ตาม
e una terra futura. Popoli fratelli, lo diciamo avendo alle spalle il Colosseo. Questo anfiteatro in un lontano passato
สงครามมัน เล่นเกมกับชีวิตมนุษย์ และมันเป็นความล้มเหลวของการเมืองและความเป็น
fu un luogo di brutali divertimenti di massa,
มนุษย์
ha detto il rabbino.
จากนั้นจึงทรงเน้นย้ำข้อเรียกร้องที่อยู่
Combattimenti tra uomini
ในเอกสารเกี่ยวกับความเป็นพี่น้องกันของมนุษย์
o tra uomini e bestie. Uno spettacolo fratricida, un gioco mortale
ที่ลงนามในปี สอง พันสิบเก้ากับแกรนด์อิหม่ามแห่งอัลอัซ
fatto con la vita di molti.
ซา
Ma anche oggi
ซึ่งท่านก็เข้าร่วมในพิธีวันนี้ด้วยพระองค์ตรัสว่า
si assiste alla violenza e alla guerra, al fratello che uccide il fratello,
งานเร่งด่วนของศาสนาต่างๆในสถานการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ก็คือ
quasi fosse un gioco guardato a distanza, indifferenti e convinti che mai ci toccherà.
การทำจิตใจ มนุษย์ให้ปราศจากซึ่งมลทินใดๆ
Il dolore degli altri
ใน ฐานะผู้มีความ
non miete fretta,
เชื่อ
e nemmeno quello dei caduti, dei migranti, dei bambini intrappolati nelle guerre,
มันคือความรับผิดชอบของเราที่จะช่วย ขจัดความเกลียดชังออกไปจากจิตใจมนุษย์
privati della spensie,
และประณามความรุนแรงทุกรูปแบบ
della spensieratezza di un'infanzia di gioco.
ขอให้ เราเร่งเร้าโดยไม่ต้องกังขาว่า เรื่องของอาวุธจะต้องถูกพักเอาไว้ก่อน
Ma con la vita dei popoli, dei bambini,
และลดค่าใช้จ่ายทางการทหารลง
non si può giocare,
เพื่อ นำไปตอบสนองความต้องการด้านมนุษยธรรม
non si può restare indifferenti. Occorre al contrario entrare in empatia,
แทน แล้วนั้นเครื่องมือแห่งความตายก็จะกลับ
riconoscere la comune umanità a cui apparteniamo, con le sue fatiche, le sue lotte, le sue fragilità.
กลายเป็นเครื่องมือแห่งชีวิต
Pensare tutto questo mi tocca.
ต่อมา พระองค์ทรงเจาะจงเน้นย้ำ ไปที่คำว่าสันติภาพ
Sarebbe potuto accadere anche qui,
ซึ่งถ้าขาดมันแล้วผู้คนก็ไม่สามารถจะเป็นพี่น้อง
anche a me.
ชายหญิงกันได้
Oggi, nella società globalizzata che spettacolarizza il dolore ma non lo compatisce,
พระองค์ตรัสเสริมว่า สันติภาพ คือหนทางไปสู่ผู้คนทุกศาสนา
abbiamo bisogno di costruire compassione,
ซึ่งถ้าหากมีใครมาปลุกระดมให้เกิดความแตกแยก และความขัดแย้งแล้ว
costruire con passione,
เรา เองก็จะเชื่อใน
di sentire l'altro, di fare proprie le sue sofferenze,
ความสำคัญ ของการเดินทางร่วมกันเพื่อสันติภาพกับกันและกัน
di riconoscerne il volto.
และจะไม่มีวันต่อสู้กัน
Questo è il vero coraggio,
อีกเลย
il coraggio della compassione,
สันติภาพเรียกร้องเราให้ชำระล้าง
che fa andare oltre il quieto vivere,
จิตใจของเราให้ใสสะอาด
oltre il non mi riguarda, non mi appartiene.
เนื่องจากมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ปฏิญญาหรือค่า นิยมเท่านั้น
Per non lasciare che la vita dei popoli si riduca a un gioco tra potenti.
หากแต่เหนือ อื่นใดมันคือท่าทีของจิตใจ
No,
แล้ว ทรงกระตุ้นผู้มีความเชื่อในทุกศาสนาให้เอาชนะการประจนของลัทธิ
la vita dei popoli non è un gioco, è cosa seria,
หลักนิยมแบบเดิมๆ
riguarda tutti. Non si può lasciare in balia degli interessi di pochi o in preda a passioni settarie e nazionaliste.
ที่จะมองกันและกันว่า เป็นศัตรู จากนั้นพระองค์ทรงพิจารณา
È la guerra a prendersi gioco della vita umana,
ถึงส่วน อื่นๆในหัวข้อ ของงานคือ
è la violenza e il tragico sempre prolifico commercio delle armi,
คำว่า โลกในอนาคต พระองค์ตรัสว่า
che si muove spesso nell'ombra,
สันติภาพในหมู่ผู้คนยังเกี่ยวข้อง
alimentato da fiumi di denaro sotterraneo.
กับความมุ่งมั่นที่จะดูแลสิ่งสร้างและบ้านส่วนรวมของเราด้วย
Voglio ribadire che la guerra è un fallimento della politica dell'umanità,
แล้วทรงยกย่องพระอัยกาบาโทโลมิวที่หนึ่งแห่งคอนสแตนติโนเปิลซึ่งก็อยู่ณที่นี้ด้วยสำหรับข้อเตือนใจที่ว่าการก่ออาชญากรรมต่อธรรมชาติของโลกเป็น
una resa vergognosa, una sconfitta di fronte alla forza del male. Dobbiamo smettere di accettarla con lo sguardo distaccato della cronaca, della cronaca,
บาปทั้งต่อตัว เราเองและต่อ พระเจ้า มนุษยชาติได้หลั่งรินมลพิษในจิตใจของเรา
custodi riconciliati
ลงบนสิ่งสร้าง
nella casa comune.
แล้วทรงสรุปโดยทรงเรียกร้องความกล้าหาญพระองค์ตรัสว่าการภาวนาและการปฏิบัติสามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางของประวัติศาสตร์ได้ บรรดาพี่น้องชายหญิงผู้กล้าหาญเรามีวิสัยทัศน์หนึ่งตั้งอยู่ต่อหน้าต่อตาเราซึ่งก็เหมือนเหมือนกับของบรรดาเยาวชนและของผู้มีน้ำใจดีทั้งหลายนั่นก็คือแผ่นดินโลกซึ่งเป็นเสมือนบ้านส่วนรวมของเราจะมีผู้คนซึ่งเป็นพี่น้องกันอาศัยอยู่ ใช่เราใฝ่ฝันถึงศาสนาซึ่งเป็นพี่สาวและผู้คนซึ่งเป็นน้องชายซึ่งพี่สาวศาสนาจะช่วยน้องชายซึ่งเป็นผู้คนให้เป็นพี่น้องกันอย่างสันติเป็นผู้ดูแลบ้านส่วนรวมของสิ่งสร้างที่คืนดีกันแล้ว